กินข้าวกินข้าวทุกคน แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้สด
ลาบนกเขา ก้อยไข่มดแดง ลาบนกเขาไม่ใช่นกเรา
ไปนะ โอ้ งานแม่พูด ก้อยไข่มดแดง
อ้าวอยากลงล่ะ อยากลงล่ะ
เปิดยังไงเปิดบ่ได้สิเขาไปได้สิบ่ตายคารถอยู่
นี่ได้กุญแจเนี่ย
มันฮ้อน
อยู่ได้บ่ล่ะ รถบ่ติด เป็นเทมันใช้ยุดจีพี่น้องเอ้ยยามนี่ แต่สิแซ่บ แกงหน่อไม้
แกงอยู่กรุงเทพแกงจะได้กับบ่แซ่บแกงอยู่บ้านคือแซ่บแท้ ฝีมือแม่ แซ่บถ้ากินเองก็บ่แซ่บ ลูกชายเขากินข้าวแต่เช้า
ต้องใส่กรอกเนี่ย
อันนี้จังหวะคือบ่เห็นว่าอยากข้าว
บ่อย่างให้เถอะ อย่างว่าผมไผ่มี
ไม่ได้เอาแล้ว หอนกระดอก
โอ้เรากินแต่ว่าทำลงไปเลยบ่คักนะเนี่ยพี่น้อง
แซ่บแล้ว ไปจังว่าพี่ละ คือเบนหงไว้พี่น้อง
มันไม่เห็นตัวเลข
เนี่ยมันเลขก็บ่เห็น
มันได้กดหรือเปล่า
กดแล้ว
มันจะวัดยัง
ใช้ได้จะบ่มีผักกินกับ หมูเด้งรับแล้ว เมื่อเราบ่นั่งเบน หืม เมื่อเราบ่ กินมันบ่ข้าวนะ คนนะ